สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ไอทิวนะครับจะมาเอาน้ำลงบ่อนะครับผมนี่แหละครับผมเห็นไหมครับว่าบ่อไอทิวมันแห้งแล้งมากเลยนะครับวันนี้เราก็ได้ให้ช่างออฟบาดาลนะครับผมมาเจาะให้นะครับทุกคนคือมาเห็นแล้วตกใจมากเลยนะครับผมทีมงานช่างออฟบาดาลโคตรเยอะเลยนะครับผมนะฮะทำงานเป็นทีมมากเลยนะครับผมคนละหน้าที่ครับจัดไปนะครับผมวันนี้ไอทิวต้องได้น้ำใส่บ่อนะครับทุกคนคือแม่น้ำบ้านไอทิวนะครับมันแห้งทุกปีเลยนะครับผมก็เลยต้องเจาะบาดาลนะครับทุกคนนี่แหละครับผมทีมงานเขาก็ได้ทำการเจาะลงไปเลยนะครับ บอกว่าเจาะง่ายมากเลยนะครับนี่หน้าตาช่างออฟครับผมไอปอนมันก็มารอเล่นน้ำนะครับ ทุกคนมันก็มารอลุ้นนะครับว่าน้ำจะออกมาหรือเปล่านะครับ ทุกคนนี่แหละครับผมหน้าตาช่างออฟนะครับออฟบาดาลนะครับ สุดยอดมากเลยนะครับ วันนี้แม่ยายไม่ออกมาดูนะครับ ทุกคนนะสายไปสวนแต่เช้าเลยนะครับ นี่เขาทำการเจาะลงไปอย่างนี้เลยนะครับ ผมต่อลงไปเรื่อยๆนะครับ ผมให้มันลึกที่สุดเลยนะครับน้องๆครับผมนี่มีสายขึ้นมาแล้วครับทุกคนนี่เริ่มมีสายขึ้นมาแล้ว เจาะลงไปเสร็จนะครับเขาก็เตรียมท่อมาแล้วนะครับทุกคนนี่
รอบลึกเท่าไหร่พี่
48 เมตร
48 เมตร ลึกไปบาง
พูดไม่ทันขาดคำเลยครับผมแม่ยายมาอีกแล้วนะผมต้องมาเฝ้าเลยนะครับผมนี่โอ้ไม่ใช่รักอยากเล่นน้ำเรียบร้อยแล้วทุกคนเขาก็ทำการยัดท่อทากาวลงไปเลยนะครับผมนี่ยัดลงไปอย่างนี้เลยนะครับผมไอทิวเอาน้ำลงบ่อนะครับผมไอทิวจะเลี้ยงปลาอะไรดีนะครับคอมเมนต์มาหน่อยนะครับผมไอทิวคิดไว้ว่าจะเลี้ยงปลานิลนะครับทุกคน
แม่แกจะเล่นน้ำปะ
เล่นน้ำทำอะไรนะทิว
เล่นไหมเนี่ยเขาตอกเนี่ย
ข้าจะเล่นทำไมก็เองบอกว่าจะไปน้ำตกกับพาข้าไปน้ำตกจะเล่นทำไม
ก็นี่เนี่ยไม่ไปแล้วน้ำตกอ่ะ เจาะเล่นน้ำในบ่อเนี่ย
เออเล่นก็เล่นวะ
แม่ยายบอกไม่ไปแล้วเล่นน้ำนี่แหละครับทุกคนนี่เขาเตรียมใส่ท่อเป่าแล้วนะคนใส่ท่อเป่าบาดาลนะครับทุกคนแม่ยายก็นั่งเฝ้าไม่ร้อนเลยนะครับนี่ไอปอนด้วยพอใส่ท่อเสร็จเขาก็ทำการจะเป่าแล้วนะครับทุกคนมาดูว่าน้ำจะขึ้นดีไหมครับทุกคนเขาก็ได้ทำการเทกวดลงไปนะครับเทลงไปเลยนะครับทุกคนอุ้ยมีน้ำอะไรขึ้นมาด้วยครับทุกคนไอทิวจีบีดาบใช้แล้วนี่ครับจะเริ่มทำการเป่าแล้วนะครับทุกคนไอไฟมันก็มาแล้วทุกคนมาดูนะครับ มันจะเล่นน้ำ
จะมีน้ำเล่นแล้วอ่ะ จะมีน้ำเล่นแล้ว
มีน้ำเล่นแล้ว
พี่เขาก็ได้ทำการเป่าเลยนะครับผมนี่เป่าขึ้นมาแล้วนะครับผมนี่น้ำเรามาแล้วนะครับมาดูกันว่าพุ่งแรงกระฉูดขนาดไหนล่ะครับทุกคน หวานเจี๊ยบ น้ำพุ่งขึ้นมาแล้วครับทุกคน นี่ โอ้โห สวยงามมากเลยนะครับผม ทีมงานช่างออฟก็ได้ทำการนะครับ เตรียมสเมิร์ฟจะมาใส่แล้วนะทุกคนเนี่ย ไอ้ปอนก็อดใจไม่ไหวนะครับ มันอยากเล่นน้ำมาก ตอนนี้น้ำกำลังเป็นทรายอยู่นะครับ อีกสักพักก็จะเริ่มใสนะครับทุกคน ไอ้ปอนมันก็เริ่มไปขุดไมยราบหนามในบ่อทิ้งนะครับทุกคน เขาเริ่มทำสเมิร์ฟมาใส่แล้วนะครับ ใส่ใส่แล้วก็ยัดยัดลงไปอย่างนี้เลยนะครับผม นี่น้ำก็พุ่งมาแล้วนะผม เปิดสวิตช์ปุ๊บพุ่งเลย ปิ้งปูกินยามเย็นนะครับผม เด็กๆเล่นน้ำสนุกเลยนะครับ ไอ้ไฟบอกกูยังไม่เล่นแล้ว มันเป็นขี้โคลน เดี๋ยวกูค่อยเล่นทีหลัง ใครสนใจนะครับ ติดต่อเฟซนี้เลยครับผมนะครับ ช่างออฟเจาะรูโลกนะครับ จัดไป